สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีพี่น้องปองปายแม่แอลค่ะ
น้องอันค่ะ
มากินข้าวเที่ยงค่ะมื้อนี้น้องอันกินหยัง
ผัดมาม่า
น้องอันผัดมาม่า ของแม่แอลกินส้มตำ ตำโซเล ขอนแก่นเอิ้นโซเลเด้อพี่น้อง ทางไทยเอิ้นตำมั่ว นี่บ้านแม่แอลเอิ้นโซเล <laughs> ตำโซเลก็คือตำขนมจีนใส่อั่นบักหุ่ง แซ่บแซ่บ ของนางแซ่บบ่
แซ่บครับ
ส้มผักคั้น บ่ทันเบิด ว่าสิกินมันเบิดมื้อนี้ ครับ เข้ากันพี่น้อง
เออ เอาชั่วโมง
แม่ตำแบบบ่ใส่น้ำตาลนี่นะ
ไม่ใส่หมากพริกหลายอะ แซ่บบ่
แม่ตำแบบบ่ใส่น้ำตาล
มันเจ้าอะไร เซ็กซี่
<laughs> ส้มผักกับตำมั่วมาเข้ากันแท้พี่น้อง สิกินให้มันเบิด มื้ออื่นสิไปเก็บมาอีก เก็บมาคั้นไปเรื่อยๆ คั้นเทื่อละน้อยๆ
ส้มผักนี่คั้นจักมื้อจั่งเป็นแม่
คั้นมื้อเช้ามื้อแลงกิน
เป็นไว้ตัวสั่นไหม
แม่คั้นเป็นคามือเลย มาเด้อพี่น้อง แซ่บครับ เพื่อบ่ผัดมาม่านาง
ครับ ครับ
แม่ใส่ไข่ให้สองหน่วยพุ่นเนี่ย
แม่ อันนี้ให้ไหนให้จักห่อเนี่ย
สองห่อไข่สองอัน ผักบุ้งเก็บมาตั้งแต่ข้างต้นผักขา ผักบุ้งใส่กำหนึ่ง
ตอนขายนี่แม่ขายจักบาทเนี่ย ขายมาม่า ตอนเฮ็ดขาย
ผัดมาม่าคันเฮ็ดขายแม่เฮ็ดห่อเดียวเด้
เท่าไหร่ 40 หรือ 35 ก็นอนลืมแล้ว
35 เครื่องมันเยอะอะ พอเฮ็ดขายแม่ใส่ทั้งไข่ทั้งหมู แซ่บบ่น่ะ
ค่ะ
แม่กินส้มผักมันเบิดก่อน มันสองมื้อนี้แล้ว มันสีสลดแล้วเนี่ย เมื่อวานสีบ่ทันได้นั่นปานใด มื้อนี้สีสลดแล้ว ต้องกินให้มันเบิดมื้อนี้ ปลูกไปนานบักใหญ่หนึ่ง ลวกผักแคมา
ลวกผักกินกับหยัง
นี่ไง ส้มตำแม่นี่ไง เอากระเจี๊ยบ เก็บมาอย่างละนิดละหน่อย ผักแคเก็บอยู่หน้าบ้าน มาลวก ส้มผัก เก็บมาแต่ละน้อยๆ แต่มากำใหญ่ๆ กำเดียว กินบ่ทันเบิด เดี๋ยวน้องอันเขาบ่กินนำ มีแต่แม่กินผู้เดียว
กินบ่ บ่ล่ะ
กินหยังเป็นแน่เมีย กินเป็นแต่มาม่ากับหมูปิ้ง ป่นเปิ้นก็กินบ่เป็น กับทอดไข่ ทอดไข่ดาว <laughs> แซ่บแซ่บส้มผักมา
แซ่บหลายเฮ็ดเองนะ <chuckles>
แม่บ่อยากเว้าแม่คั้นส้มผักแซ่บอีหลีเด้น้องอัน <laughs> ส้มผักแป้นฟักใส่ไหมาก็แซ่บ
หึ
คั้นแบบใดก็แซ่บส้มผักแป้นเฮาคั้นดีๆล้างน้ำออกแช่น้ำข้าวหมวกไว้แช่น้ำหมวกไว้เอาเกลือใส่จักหน่อยนิดนึงเพราะเราล้างไปแล้วเด้เกลือใส่นิดหนึ่งโอ๊ยแซ่บแม่คั้นจนเป็นคามือส้มหมูคือกันคั้นเดี๋ยวนี้กินได้เดี๋ยวนี้ส้มหมูแม่คั้นเป็นคามือเลยต้องคั้นให้มันถึงอีหลี
อืม คั้นโดนๆติ
แม่น
อืม
แซ่บผักทิ้งเก็บอยู่ข้างหัวเนี่ยมันกระถินฝักมันอยู่หน้าหลายๆเฮ้ยเก็บมามันก็เจี๊ยบมันอยู่หน้าบ้านมันเกิดสองต้น
หึบ่แม่นบักบวบติ
อันนี้มันกระเจี๊ยบเนี่ยนี่บวบ
อืม
หมากฟักเกิดอยู่หน้าบ้านหม้องเสาไฟ
อืม
หอยโต้งเตงอยู่หาหน่วย <laughs> แม่ว่าสิไปต่อยแม่ต่อยบ่ถึงแลงหลาไปต่อยให้แม่แหน่เด้อ
โอ้
อัดคลิปนำตอนต่อย <laughs> เอาบันไดไปพาดกับสายไฟเลย <laughs> หน้าต้นมะขามหวานเราส้มผักแซ่บ
เอาไว้บ่อยากกินหมองกลางนั่นนะ กินแต่ใบ
กินมือดูพี่น้อง อื้อหือ แซ่บได้ล่ะ เพี่ยมากินส้มผักนำแม่แอ๋ว แซ่บแซ่บพี่น้อง สิกินให้มันเบิด มื้ออื่นสิไปเอา สิไปตัดมาคั่นใหม่
หมดแล้ว
กินแหน่ผักนั่นน่ะ
เอากินใบมันอยู่นี่เด้
อิ่มบ่
อิ่มครับ
แม่ก็อิ่มคือกัน แม่คือกินบ่เบิด กินหยังก็กินบ่เบิด จักเป็นแนวใดดอก จักอ้วนหยัง
กินกับผัก
จักอ้วนอีหยัง กินบ่หลายเด้ปานนั้นเด้พี่น้อง หังอ้วน
บ่ว่าซ้ำ
ตำหลายโพด
ยำยำ
พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แม่แอ๋วแหน่เด้อค่ะเด้อ
ติ๊งติ๊งติ๊ง
<laughs>
อิ่มบ่แม่ อิ่ม
อิ่มคัก <laughs> อิ่มคัก กินบ่เบิด มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหล้วเนาะค่ะเนาะ แม่สิขออวยพรให้สุผู้สุคนมีความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อ สิเดินทางไปไสมาไสให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับสุผู้สุคนเด้อ ให้มีเงินแสนเงินล้านเป็นยูทูบเบอร์สุคนเด้อ สิเดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ทำการทำงานก็ให้เงินเดือนขึ้นหลายๆ เจ้านายฮักเจ้านายหอมเด้อค่ะ อย่ามีศัตรู อย่าให้มีผู้ใดมาคิดร้ายคิดหยังเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
มื้อรุ่นพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย
อ้ายบอกว่าคลิปหน้า
เออ คลิปหน้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ